เวฟ 125S หัวเถิกนะครับ สตาร์ทมือ เอกสารชุดโอนครบ ภาษี 63 คันนี้เครื่องเดิมนะครับ แข้งลอตซี่ซ้ายขวานะครับ อันนี้มีรอยปาด เบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ เรือนไม้แต่งนะครับ ขึ้นครบหมดเลย ไฟเลี้ยวติดนะครับ สตาร์ทมือ ติดง่ายนะครับ ปกติเลย สูงต่ำติดครบ เบาะโปรแดกนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี คันนี้เปิดราคาที่ 23,900 บาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่ง มีค่ามัดจำก่อนจัดส่งนะครับ ลิงก์เพจกับเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ